หยุดหนึ่งวันครับผม วันนี้เราได้มาเที่ยว ไม่ได้ทำกับข้าวครับวันนี้ขอหยุดหนึ่งวันครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยววัดถ้ำเสือ เป็นวัดที่สวยงามมากเลยครับผม แล้วตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้ว ผมคุยทุก วันนี้ผมมาต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ วันนี้ผมเลยเปิดแอบมานั่งคุยด้านล่างครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าจะสวยงามขนาดไหนครับผม ถ่ายเป็นช็อตๆเป็นตอนๆนะครับผมว่าที่วัดจะสวยขนาดไหนครับ ตอนนี้คนก็แห่เข้ามาทำบุญกันเยอะแยะเลย สุดยอด วันนี้สุดยอดมาก เหนื่อยครับ ขึ้นบันไดเหนื่อยมาก หลายชั้นเลยครับ โอ้โห กลัวกลัวความสูง <laughs> เป็นคนกลัวความสูงมากเลย เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับว่าตอนขึ้นบันไดกับตอนลงบันไดเป็นยังไงครับ แตกต่างกันขนาดไหนครับผม ขอเชิญรับชมกันเลยนะครับ ยังไงสวัสดีทักทายหน่อยทักทายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีที่สวยสวัสดีครับ ครับผม ลูกชายครับบายนี่อีกคนนึงเออทักทายก่อนทักทายอ่าทักทายกล้องก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ไม่หวัดดีโอเคครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกับช่องตั้มบ้านๆตามเคยที่หมายเดิมครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเที่ยววัดครับหนึ่งวัน เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวครับสวัสดีครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ตอนขึ้นครับผม สุดยอดเลยชันมาก เหนื่อยเหนื่อยสุดๆเลยครับ สุดเลยครับ มีทางขึ้นประมาณสองทางครับ มีกระเช้าก็มีนะครับผมกระเช้าเลื่อนขึ้น เลื่อนลงครับผมเฮ้ยนู่นดูเพ่นะครับ โอ้โห สุดๆเลย เป็นไงครับ ทางขึ้นชันมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตอนถึงข้างบนเลยดีฝ่าครับผม ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับ เดี๋ยวตัดไปดูตอนอยู่ข้างบนเลยครับ ใกล้แล้วครับผมใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวอยากข้างบนครับผม เหนื่อยมาก สูงไหมครับ ก็น่าจะสูงอยู่นะเป็นไงครับ สวยไหมครับ หลวงพ่อใหญ่มากเลยครับเนี่ย หันหน้าทางมันทิศทางทิศเหนือครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับ นี่ร้านค้าก็พอมีเยอะเหมือนกันครับผม เอาไว้ผู้ที่มาทำบุญครับผม ร้านค้าก็ไม่ไว้รองรับก็หลายร้านอยู่เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลยเป็นไงครับพักคงพักเครื่องก็มีขายนะครับผม แล้วแต่คนที่ศรัทธาในการทำบุญครับ ตอนนี้เรามาถ่ายกันตอนลงครับผม เป็นไงครับ น่ากลัวไหมครับ เห็นริบๆเลยไหมเห็นไหมเห็นเสื้อสีชมพูริบๆเลยครับผมเนี่ย ริบๆเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังลงอยู่ ค่อยๆเดินครับ น่ากลัว ตอนนี้ขาเสียวมากเลยครับ <laughs> เหนื่อยไหมครับ
ได้ครับ
<laughs> นิดหน่อย
ไม่ครับผมไม่
ไม่นะไม่
ไม่น่าขึ้นมาเลย
ไม่น่าขึ้นมาเลยใช่ไหม เฮ้ยสุดยอด เหนื่อยไหมครับ <laughs> อ๋อไม่เหนื่อยเท่าไหร่อ๋อพูดไม่ถูกเลย <laughs> เป็นไงครับขั้นแรกๆเหนื่อยกันไหมครับผม เดี๋ยวเรามาถ่ายตอนลงครับผมแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เป็นไงครับร้านค้าเยอะไหมครับผมตอนนี้ก็ร้านค้าผมลงมาด้านล่างนะครับมาหาของกินให้ลูกๆนะครับผมตอนนี้ก็จะมีหลายร้านอยู่แต่รู้สึกใจว่าลูก ลูกชายน่าจะติดใจลูกอมแหละ เม็ดเป้งเลย
ก่อนได้ครับ
ไม้เท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทอ๋อ
มันจะมีลูกอม
ลูกอมรับประมาณห้าลูกมั้งที่จำไม่ผิด เยอะอยู่ ถ้าเราไปไหนวะมันเอาลูกอมไหม
ไปซื้อของอยู่ตรงนู้น
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนครับ แม่มันเอาอยู่แล้วล่ะเชื่อพ่อ ครับครับเดี๋ยวมาเอาครับ เป็นไงครับร้านค้าเยอะมากเลย
เขาไม่ได้แยกถุงได้ไหมคะเนี่ย อันเนี้ยกระปุก
เดี๋ยววันนี้เราดูกันมายาวๆกันเลยไหมครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตั้มบ้านๆนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ยังไงครับร้านค้าครับ หลายร้านมากเลยยาวไปเลยครับ ธรรมชาติมากเลยครับผมมานั่งอยู่เขื่อน น้ำกระเซ็นกระซอนเย็นมาก ดูน้ำครับพลิ้วไหวเลย วันนี้ผมได้มาวัดถ้ำแฝดอีกวัดนะครับผมที่ว่าติดกับวัดถ้ำเสือครับ เป็นวัดที่สวยมากเลยครับผม นี่ครับ
สวดไม่ได้
สวดได้ไหม
สังโฆ สังฆังนะมามิอากาศอย่าเป็นรถไฟ นี่เอามาไว้นี่ปึ๊บปึ๊บ
เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันทำบุญที่วัดถ้ำแฝดด้วยนะครับผม
ตั้งเป็นระดับเอาใหม่วางดีๆอย่าตีมือเลยค่อยๆวางโดน อืมเอาเล่น กลับมา
ไงครับทางลงของวัดถ้ำแฝดครับผมสวยไหมครับ
แม่หลบใช่ไหมแม่